ไทยสมุทรประกันชีวิต เดินหน้าให้ความรักดูแลคนไทยด้วย Love Mindset พร้อมยืนยันโควิดหยุดเราไม่ได้ ด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ดูแลลูกค้าท่ามกลางวิกฤต บริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตมหาชนจำกัด โดยคุณอนุสราบัญญัติปิยพจน์ กรรมการผู้จัดการเผยครั้งแรก Ocean Life ไทยสมุทรที่เปิดขาย Ocean Life Smart Investor Unit Link แผนประกันชีวิตควบคุมการลงทุน ชำระเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว รับความคุ้มครองชีวิตตลอดชีพเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยชำระครั้งเดียว ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนรุ่นใหม่ ที่มองหาแบบประกันที่เปิดโอกาสสร้างผลตอบแทน จากการลงทุนได้ตามความต้องการของตนเอง จากกองทุนคุณภาพที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี จากผู้เชี่ยวชาญการลงทุนมืออาชีพ มีความยืดหยุ่นสูง ต้องการเพิ่มเงินลงทุนเมื่อไหร่ก็ได้ Top Up Premium สามารถเปลี่ยนกองทุนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และไม่มีค่าธรรมเนียม พร้อมคำแนะนำจากทีมที่ปรึกษาทางการเงิน และแอปพลิเคชันช่วยวางแผนที่ทันสมัย เพื่อให้คุณมั่นเพื่อให้คุณมั่นใจว่าจะมีเงินก้อนเพื่อมอบให้กับคนที่คุณรัก Ocean Life Smart Investor Unit Link รับประกันภัยตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง เจ็ดสิบ ปี คุ้มครองชีวิตยาวนานจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาลักษณะของผลิตภัณฑ์ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเชียน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ติดต่อศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 แปด
ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีงานแถลงข่าวของไทยสมุทรประกันชีวิต ก็ต้องถือว่า Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิตก็สามารถที่จะก้าวผ่านวิกฤตที่เราเจอกันจากวิกฤตโควิด สิบเก้า กันมาได้ดีพอสมควรนะคะ โดยเรายังมีความแข็งแกร่งทางการเงิน โดยมีค่า คา Capital Adequacy Ratio อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อช่วงที่วิกฤตโควิดเราก็ได้มีการเอ่อดูแลลูกค้าผู้เอาประกันของเรา โดยมีการให้กรมธรรม์โควิดเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆคนที่ทำประกันชีวิตไว้กับไทยสมุทร แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็เริ่มใช้ระบบดิจิทัลต่างๆ เพื่อรองรับการบริการให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วกับลูกค้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Ocean Connect ที่วันนี้มีการมี ไลน์ มีการดาวน์โหลดสติกเกอร์กันได้ แล้วก็เชื่อมโยงไปยัง mobile application ที่เราเรียกว่า Ocean Club Application แล้วก็เข้าไปถึงการบริการของ web service ต่างๆ ที่ไทยสมุทรมี
นอกจากนั้นเราเริ่มโครงการที่จะขายกรมธรรม์ประเภท Unit Link หรือกรมธรรม์ควบการลงทุน ซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ ขณะนี้ก็มีตัวแทนต่างๆมากมายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศที่จะให้บริการในกรณีที่ลูกค้าสนใจจะทำประกันค่ะ